สวัสดีผู้ฟังที่รัก ยินดีต้อนรับสู่ข้อความของเรา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คือข้อความของคุณ เพราะจิตสำนึกของผู้ฟัง จะดึงเอาข้อความที่ผู้ฟังเห็นด้วยออกมา ทุกอย่างดำเนินไปตามแผน คลื่นความถี่สูง ที่สั่นสะเทือนจากดวงอาทิตย์ ซึ่งไหลลงสู่พื้นโลกในขณะนี้ ยังคงเผยให้เห็นพลังงานหนาแน่นที่มีอายุนับพันปี ซึ่งบางส่วนกำลังแสดงออกมาในรูปแบบสงคราม หากหรือเมื่อการเคลียร์ส่วนบุคคลกลายเป็นการระบายพลังงานและความยากลำบากของร่างกาย อารมณ์ จิตใจ หรือจิตวิญญาณ ให้ปล่อย ปล่อยให้มันคลี่คลายไป แทนที่จะตอบสนองโดยอัตโนมัติด้วยความกลัวและการต่อต้าน จำไว้เสมอว่าการปลดปล่อยพลังงานเก่า เป็นก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ก้าวถอยหลัง แม้ว่าจะมีผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็ตาม เชื่อใจว่าตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ควบคุมกระบวนการอยู่เสมอ และไม่ต้องการคำแนะนำว่าจะทำอย่างไร เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาแห่งความโกลาหลและความกลัวที่ใกล้เข้ามา ซึ่งจะส่งผลกระทบ โดยเฉพาะกับผู้ที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง และส่งเสริมการกลับมาของแนวคิดที่ล้าสมัย แทนที่จะปล่อยให้โลกพัฒนาไปสู่โลกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ที่สั่นสะเทือนในระดับใหม่และสูงขึ้น จำไว้ว่า โลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกเป็นจิตวิญญาณมากกว่าความรู้สึกทางวัตถุ กายภาพของทุกสิ่ง ที่คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าเป็นโลกแห่งความจริง คุณมีและใช้ยานพาหนะทางวัตถุ กายภาพบนโลก เพราะมันจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในความถี่ต่ำของดาวเคราะห์สามมิติ แต่คุณไม่มีวันกลายเป็นร่างกายนั้น คุณเดินทางด้วยรถยนต์ แต่ไม่มีวันกลายเป็นรถยนต์ คุณไม่ใช่ ไม่เคยเป็น และไม่มีทางเป็นเพียงวัตถุ กายภาพ การสงสัย ต่อต้าน หรือปฏิเสธสิ่งนี้ ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่า คุณคือจิตวิญญาณ ช่วงเวลาปัจจุบัน ไม่มีใครสามารถหยุดกระบวนการยกระดับจิตวิญญาณ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ เพราะโลกไม่ใช่วัตถุ โลกคือการแสดงออกถึงแนวคิดอันศักดิ์สิทธิ์ ในจิตใจของพระเจ้า ที่สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์ และงดงามอย่างไม่สิ้นสุด เช่นเดียวกับแนวคิดทั้งหมด แนวคิดทางวัตถุของโลกจะต้องล่มสลายในที่สุด เพราะความเชื่อเป็นสิ่งเดียวที่รักษา และค้ำจุนแนวคิด เมื่อมนุษยชาติมีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และจิตสำนึกส่วนรวมของโลก ได้รับการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณมากขึ้น โลกในฐานะดาวเคราะห์สามมิติ เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ สำหรับจิตวิญญาณ ในการเรียนรู้และวิวัฒนาการ เนื่องจากประสบการณ์มีอยู่ในทุกระดับ ขั้นตอนแรกคือทางกายภาพ ซึ่งบุคคลจะสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด และความสุขทางกาย ขั้นต่อไป จิตวิญญาณจะเริ่มพัฒนา ในระดับจิตใจ โดยสังเกตความงาม และความคิดถึงผู้คน และสิ่งของนอกเหนือจากตัวตน จากนั้นระดับอารมณ์ จะคลี่คลาย และจิตวิญญาณจะเริ่มสัมผัส และเข้าใจอารมณ์ของตนเอง และผู้อื่น จิตวิญญาณส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตหลายชั่วอายุคน จากสามระดับนี้ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง พวกเขาพร้อมที่จะเรียนรู้และสัมผัสความจริง ทางจิตวิญญาณเกี่ยวกับโลก ตัวตนของตนเองและชีวิตทั้งหมด จิตวิญญาณที่เลือกที่จะวิวัฒนาการผ่านโรงเรียนโลก เรียนรู้จากช่วงชีวิตที่ผ่านพ้นไป เพราะทุกสีผิว ชายและหญิง มีชีวิตที่สั้นและยาว บางช่วงยากลำบากมาก บางช่วงไม่ลำบาก ประสบการณ์ที่ดาวเคราะห์สามมิติเท่านั้น ที่จะมอบให้ได้ เมื่อวิญญาณได้เรียนรู้ ทุกสิ่งที่จำเป็นจากระดับสามมิติ และได้ทำตามสัญญาแล้ว พวกเขาไม่จำเป็นต้องกลับมาเกิดใหม่บนโลกอีกต่อไป แต่สามารถวิวัฒนาการต่อไปในอาณาจักรที่สูงขึ้น หรือบนดาวเคราะห์ที่ก้าวหน้ากว่าได้ การขึ้นสู่สวรรค์ทางจิตวิญญาณของโลก เป็นเหตุผลที่วิญญาณที่พัฒนาแล้วจำนวนมากจึงอาสาที่จะมาเกิดใหม่อีกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้แบบสามมิติอีกต่อไป วิญญาณที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ ดูเหมือนมนุษย์ธรรมดาที่ใช้ชีวิตธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขากำลังยกระดับความถี่ของโลก และหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงและแสงสว่างลงในจิตสำนึกส่วนรวม ผ่านการมีอยู่ของจิตสำนึกที่พัฒนาแล้วบนโลก เมื่อความจริงและแสงสว่างเพิ่มขึ้นในจิตสำนึกส่วนรวม บุคคลจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ สามารถที่จะเข้าถึงความจริงและแสงสว่างได้ ยกระดับและเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนโดยรวมของโลก อย่าลืมว่าโลกคือจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ ตัวตนที่แท้จริงของทุกคนคือความศักดิ์สิทธิ์ และทุกชีวิตอยู่ในและของชีวิตเดียวเท่านั้น อย่าพยายามทำความเข้าใจสิ่งนี้ด้วยใจของคุณ เพราะจิตใจของมนุษย์ถูกจำกัดด้วยการกำหนดส่วนบุคคล และความเชื่อส่วนรวม พระเจ้าไร้ขอบเขต และทรงเป็นจิตวิญญาณ และด้วยเหตุผลนี้ จิตใจที่มีขอบเขตจำกัด และมีเงื่อนไข จึงไม่สามารถเข้าใจได้ แม้ว่าหลายคนจะพยายามแล้ว และหลายคนคิดว่าพวกเขาทำได้สำเร็จแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตาม พระเจ้าจะเปิดเผยพระองค์เองอยู่เสมอ แต่พระองค์ตรัสด้วยเสียงแผ่วเบา ซึ่งต้องรับฟัง ไม่ว่าโลกแห่งวัตถุหรือกายภาพจะดูสมจริงเพียงใด แม้แต่ในรูปแบบที่ดีที่สุดและสูงสุดก็ตาม ก็คงเป็นเพียงความฝันลวงตา ที่มนุษย์ได้ฝันกันมานับพันปี ซึ่งพวกเขาได้สร้างขึ้นจากความแตกต่าง ความแตกแยก และพลังสองขั้ว ชีวิตที่ดำเนินไปบนโลก ก็เหมือนกับการชมภาพยนตร์หรือละคร คุณจะจดจ่ออยู่กับมันอย่างเต็มที่ แล้วรู้สึกถึงอารมณ์ของสถานการณ์ทั้งดีและร้าย แล้วเริ่มที่จะระบุตัวตนกับตัวละครมายา แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ม่านก็ปิดลง ไฟในบ้านก็เปิดขึ้น และคุณพบว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง แสงไฟบนโลกเปิดขึ้น และม่านสามมิติก็ปิดลง วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ คุณไม่สามารถก้าวข้ามการมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง การรอบรู้ทุกสิ่ง การมีอำนาจทุกอย่างได้ เราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน แล้วเรารักคุณเสมอ